บลงละ
อ่ามาดูบรรยากาศของเปรี้ยวนะก็ว่า อาอาการของเปรี้ยวเป็นยังไงนะโอ้โหนี่ยังเป็นรอยอยู่เลยนะ
อืม
เออแล้วยาอะไรใส่ให้มันเนี่ย
เบตาดีน
อ๋อ
มันแห้งแล้วเนี่ย
เออ โอ้ยมันนะหมาพาล <laughs> ไปเจอพาลกว่าอีก <laughs> ไปเจอพาลกว่าอีกนะโอ้โหนี่เนาะ
<laughs> หมอพรจริงๆโดนยำแล้วครับผม
ไปโดนยำมา ยาเขาว่างั้นเออ เออ อ่ะ
มันเพื่อโดนยำ
มีแต่เห่าอย่างเดียวนะ
เอาอย่างเดียวกัดไม่เป็น
เออกัดไม่เป็น
อืม
จบเลย
นี่เห็บนี่มันจะไม่ชอบเกาะตามตรงจุดอ่อนๆเห็บเห็บ
โอ้เห็บ เห็บเห็บหรือหมัด เหรอ
เนี่ยมันเกาะแน่นเลยเห็บ
อ๋อเห็บก็ดึงออกอ่ะ
เนี่ย
เออ
เนี่ยเห็นไหม
เออเห็บเห็บ
เห็บ
ตัวนี้เห็บ ถ้าเป็นหมาแบบไอ้คล้ายๆอะไรนะอ่าพันธุ์ขนยาวๆอ่ะสีขาวๆอย่างเงี้ยนะ เห็บมันจะไม่เป็นตัวแบนๆนะมันจะเป็นตัวกลมๆใหญ่ๆเออมันกินเลือดมันตัวกลมๆใหญ่สีมันจะออกมนๆไอ้สีมันจะออกเทาๆหน่อย
มันกินแล้วไงกินเลือด มันกินเลือดมันเลยตัวกลม ครับ อันนี้มันเพิ่งกิน
เหรอ
ตัวยังไม่ใหญ่
อ่าโอ้โห
เห็บมันจะอยู่ตาม
นี่นะหน้าตา
ตามป่า
หน้าแหว่งหน้าแหกมาเชียวนะโอ้โห
เห็บมันจะอยู่ตามป่าพี่แดง
เปรี้ยวเออ
มันมีอยู่ในตามป่านี่แหละเห็บพวกเห็บเนี่ยเวลาหมามันวิ่งเข้าไปใน
เหรอ อืมสภาพสภาพมันแย่มากนะ
ป่า ป่าพวก
นี่แหละเขาเรียกนักรบย่อมมีบาดแผล
ป่าหญ้านะ มันเห็บมันก็จะ
อ๋อ
เกาะติดขนมันมา
อ่า
นี่นี่ไงนะเนี่ยตัวนึง
อืมอืม
มันชอบอยู่ตามซอก
นะ
ซอกเล็กเพราะว่า ซอกซอกเล็บ
มันเอาไม่ได้มันกัดไม่ได้
ของหมานี่มัน มันมันมันอ่อนไง
อ่า
นี่
โอ้โห
พี่แดงมาถ่ายใกล้
ฮะ
เนี่ย
โอ้
อันนี้ตัวนี้นะ
โอ้นี่นะโอ้โหเห็บ
กลัวเข้าหูเนี่ยถ้าเข้าหูแล้วเป็นเรื่องเลยนะเนี่ย
เหรอ
เข้าหู
โอ้โห
คนนี้ก็เป็นเรื่องเลย
เหรอ
อันนี้แหละที่ตอนนั้นมีข่าวที่มันเข้าไปในหูคน
อ่า เหรอ
ผมก็กลัวเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่กลัว
อันนี้มันกินอะไรอ่าอ่าอาหารมันเนี่ย
กินเลือด
เหรอ ทุกอย่าง
พวกนี้มันกินเลือดมันเกาะมันเกาะแน่นเลย
กินเลือดทุกอย่าง
ใช่มันเกาะเกาะแน่นเลยนะพวกนี้
อืมอืม มันมีขนไงหมาถ้าไม่มีขนมันอยู่ไม่ได้หรอกพวกเนี้ย
อืม
โอ้โหแย่สภาพมันเนาะ
ที่มันไปตากแดดนี่ใช่มันตากแดดไล่ไล่หมัดไล่เห็บนะ
เออที่มันไปตากแดดนะถึงว่าเลยเตี้ยมชอบไปตากแดด
ไม่ใช่ว่ามันไปเอาความอบอุ่นอะไร
อืม เหรอ
มันตากแดดเพื่อว่าเห็บให้หมัดออกไง
อ๋อ
พวกเห็บหมัดมันโดนแสงแดดพอโดนความร้อนมันก็จะออกมา
อืม โอ้สภาพนะแย่ดูที่น่ะมันไปนั่งดูที่น่ะ เตี้ยไปทำไมที่นั่นน่ะมา มาเนี่ย เป็นนั่งในถนนทำไมอ่ะ
เป็นเจ้าพ่อ
อ่า
กลางถนนเลย
แหมเนาะ
ไอ้ล่ำนี่ถึงมันเป๋ๆอย่างนั้นแต่เวลามันวิ่งเนี่ยโอ้โหไว
โอ้โหมันลืมมันลืมแป๋
มันลืมเป๋เลยตอนนั้น
อ่าลืมลืมว่ามันขาไม่ดี
ตอน ตอนเดินปกติขาเป๋อยู่นะ
เออขาไม่ดี
ไอ้ล่ำมันเป็นหมาเฒ่าแล้ว
อ๋อ
แต่เปรี้ยวเป็นหมาหนุ่ม
<laughs> มาเนี้
เหมือนพ่อบีบขา
นี่นะครับบรรยากาศวันนี้ก็เงียบเหงา เงียบเหงา
พี่แดงไลฟ์สดหรือเปล่า
ไม่ได้ละอันนี้ทำคลิปเฉยๆ เราข้ามมาดูฝั่งนี้สิ รู้สึกว่าวันนี้จะมี ชาวบ้านนะครับเขาจะมาทำนากันอ่าฝั่งตรงข้ามนะครับเนาะ นี่โอ้โห เสียงให้ให้เจียวนะครับเนาะเสียง คุยกันเสียงอะไรกันได้ยินนะครับ โอ้นี่นะครับเนาะก็มาทำกันแล้วนะโอ้โห นี่เนาะเพราะหน้าน้ำนะฝนตกทีไรเขาก็มาทำกันนะนี่ นี่นะครับ พอเสร็จแล้วเขาก็ทำนะฮะนี่นะ น้ำมีแล้วนะครับเนาะก็เลยมาเริ่ม ไถหว่านดำกันนะครับเนาะ นี่คือวิถีชาวบ้านนะครับเนาะที่เขาเริ่ม ทำนากันแล้วเนาะ นี่ก็ กลับสู่เข้าบรรยากาศ เดิมๆนะครับเก่าๆที่เคยมีมาแต่ครั้ง แรกๆนะครับนี่นะมันจะไม่มีอะไรเนาะ ตอนนี้ก็อยู่กับมา ต่อนะ ทีซีนะครับเนาะ ก็ยังอยู่นะครับ คนอื่นก็ไปกันหมดแล้วนะครับ เอฟ ซี ก็เดี๋ยวจะต้องเดิน ไป ทานข้าวเช้าก่อนนะครับเนาะเพราะตอนนี้ยังไม่ได้ รับประทานอาหารข้าวเช้าเลยนะครับ นี่ก็ป้าหวังก็ยังอยู่นะ โอ้ เห็นไหม ไม่รู้ว่าป้าคำใสไปไหนนะครับปิดบ้านเลยนะครับ แต่ว่าข้างในนี่ก็ยังทำงานกันอยู่นะครับเนี่ย ทางบ้านลุงนะครับนี่ ถึงลุงไม่อยู่ก็ ในนี้ก็ยังทำงานกันอยู่นะครับ มีแอดมินนะครับของลุงป้าลุงนะครับเขาก็ยังทำอยู่ เกี่ยวกับการรับออเดอร์นะครับ แล้วก็ส่งของนะครับ พอลลี่ก็ยังอยู่นะ วันนี้ยังไม่ได้ไปนะ ก็ถ่ายบรรยากาศนะครับเนาะ หน้าบ้านลุงนะครับว่า เป็นยังไงบ้างเช้านี้นะครับเนาะ ก็สงบดีนะครับเนาะ อ่ะนี่นะครับ เอฟ ซี บรรยากาศ เดี๋ยวจะแวะไปหาป้าซอนะ สั่งข้าวแล้วกันนะ นี่อยู่ในนี้เราก็มีกิจกรรมทำนะครับ เราก็ทำงานหรือว่าทำอะไรไปได้นะครับ ตอนนี้ นี่คือบรรยากาศนะครับ ช่วง สายนี้นะครับเนาะ คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดง ชาแนล ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ